สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ตอนนี้เราก็มาถึง หน้าที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคมแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวงเต็มโชว์นะครับ เอาพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะ หน้าที่ว่าการก็จะอยู่นู่น มาหอดจอดถึง ตอนนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับผม ซักผ้าเพิ่งเสร็จเพิ่งออกมานะครับ เออ นี่ครับพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้ว งานกลุ่มเขาใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะรถ ป๊าด โอ้ เขาได้บรจานบาทมองนี่ พี่น้องคนหลายหลาย จักผ้าเขามาหยังจันบาทก็ได้ ไปตรงไปตรงไป ตรงไป <laughs> คนเยอะมากเลยครับ อีหลารถเด้อลูกเด้อ ทางเขาอันทางนี้ก็บ่พาเขา โอ้ งานจักมือนอนนี่เนาะ ได้ข่าวว่างานฟรีนะครับวันนี้นะครับ โอ้ ยังไม่มีใครมาเลยครับวันนี้ จันบาทโอ้แลนลี่ครับพี่น้องทางแหม
แล้วพ่อเขาเจ้าเรียนสาเนาะ
โอ้ยพวกนี้ออกเมื่อทางอุดรเด้อมื้อนี้เด้อป้าเฮ็ดจังไดนี่
น้ำเด้อครับ
เป็นร้านใช่ปะ
อีก
เมื่อทางอุดรเด้อบัดนี้
แบบเนี้ย เนี่ย
เอามาก็ออกทางเก่ามันติ
อ๋อมันมีออกสองสองทางได้อยู่อันนี้เฮามาทางลัด
เฮาตรงไปเฮาตรงมาเลยได้บ่นี่
ตรงไปก็อ้อมจักหน่อย
อ้อมสร้างมาแล้วรถ
อ้อม อันนี้ยังน้ำน้ำกิน
คันงานฟรีบ่มื้อนี้โอ้น้ำเย็น
โอ้ยบ่มีน้ำซ้ำ
เมื่อเฮาตรงไปนี่ไปไสนี่มันไปอุดรเด้แม่นบ่
น่าจะแม่น
เบิ่งแหน่รถเจ้าคือกันล่ะ
เป็น <laughs> เฝ้าอะไรอยากนอน
<laughs> ดารานอนบ่
อยากนอน ผมอยากนอนก็เลยเฝ้าเหยียบมา
โอ้ โอ้ยดาราอยากนอนมาบ่มีหม้องนอนบาดนี้
มาเออกับนอนนี่ละได้คือเก่าพุ่นพุ่นต้นไม้พุ่น
เข้าป่านี่นี่นี่ พู้นพู้นทางหลังพู้นแหมออกหลังบ่เรา
อุ้ยพ่อมันมันแม่นทางออกไปบ่ล่ะ
นี่ทางออกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อน
เนี่ยจอดนี่แหมนอน
พอดีสิไปหาซื้อกับข้าวกินหิวข้าวอีกแล้วก็แจกก็บ่มี
โอ้ ซื้อกับข้าวใส่อีก
นี่เด้นี่ข้างหน้า
นี่นอนนี่แหม
อือ
นี่แหมเสียบเข้านี่ห่ม
เออแม่นอยู่นี่แต่ว่าห้องน้ำ
โอ้ยเขา
โอ้ยบ่แม่นยามไปอาบน้ำยังตื่นมา
เออยังบ่ายพู้นล่ะเนาะ
สิ
นี่ทางนี้ห่มเดะนี่
สิซื้อถังน้ำสิซื้อถังน้ำนี่อาบอยู่นี่นี่เขาเจ้าสั่งอยู่ไสนี่ตุ้งกินอาบ
นี่ครับ มื้อคืนนี้อิหยังน้อมื้อคืนนี้น้อ
จั่งว่านี่ล่ะ
งานฟรีเดะเขาว่า
อุ๊ยอย่าว่าฟรีอีหลีติ
อีหลี ฟรี
ป๊าดงาน
ได้ยินว่างานฟรีเดี๋ยวเราจั่งถามโอ๊ยรถข้อยคือคือขี้ร้ายโอ้
เฮาก็บ่รู้ลำคักจริง
เจ้าคืออั่นพาข้อยมาทางนี้ข้อยหลงซอยอีกซอยหนึ่งเจ้าเห็นข้อยบ่
เห็นอยู่เพราะว่าเอ้าพ่อคือเลี้ยวไปนั้นมาเพิ่นไปตาม จี พี เอส นั่นแหล้ว
เออบ่มันให้ข้อยเข้าหั้นอยู่แต่ว่าข้อยบ่เชื่อมันข้อยย้านมันลงทุ่งนาข้อยเลยไปอีกซอยหนึ่ง
เพราะว่ามันใน จี พี เอส มันเป็นซิกแซกนะผมก็เลยว่าโอ๊ยมันก็ตรงไปเลยคือสิบ่ตรงแต่เด็กก็เลยตรงไปเลย
เออ
จี พี เอส ลางเทื่อมันก็ตั๋วเรามันโกหกนอนนี่คนปลูกบ่
ฮะ
นอนอยู่นี่คนปลูกบ่จักหน่อยรถซุมนั้นก็สิมาฮอดเด้อบัดนี้
แม่น
อ้าบ่ทันได้เก็บขยะหยังเลย
มื้ออื่นสองร้อยแปดสิบกิโลครับมื้ออื่นวะ
แม่นครับสองร้อยแปดสิบสี่โล
สองร้อยแปดสิบสี่แล้วครับหน้างานวันนี้นะครับนี่ครับผม
บ่ไกลบ่ไกลครับบ่ไกล
หน้าที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคม
มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามแม่นเนาะ
มื้อใด
มื้อนี้
บ่ยี่สิบสองแม่นติ
ยี่สิบสองบ่แสดงว่ามื้อมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายของเขางาน
งานหยัง
อยู่นี่ล่ะเรา
เออคืนสุดท้ายมื้อแลง อ่ะพี่น้องครับพอกัน
ดารานอน ตุ๊กตาเรา
โอ้ปั่นผ่าแล้วมีแห้งมีแห้ง
เนาะ
ไปหาอาบน้ำใช่ปะเขาวัดเขาว่าพุ่นเหรอ
อุ่นใจ วัดอยู่ไสบุบ่ทันได้เห็นยอดวัดจักวัด
ก็ตรงนี้ล่ะจับจุดวัดใกล้คุณ ไปอาบวัดได้จังสิคือแน่นี่ ได้ห้องน้ำแต่ว่าอ้อมสังกะสีได้ล่ะจานบาท เปิดสังกะสีมาแล้วได้ล่ะ
เอ้า งานฟรีในใดเนาะ
เดี๋ยวเราลุ้นว่าน่าจะเก็บบัตรแหละไม่ฟรีหรอกมั้ง
ฟรีบ่ นี่งานประจำอำเภอก็ต้อง
อืม คุณถูกแล้ว
แต่ว่าน้องประจักษ์เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกตั้งแต่
ศิลป บ่แม่นน้องประจักษ์
เออประจักษ์ศิลปาคม
ประจักษ์ศิลปาคม
เพิ่งมาเทื่อแรกของสาวน้อยเดะ
ก็กำลังได้ยินคือกันอำเภอนี่มันเป็นอำเภอบ่ใหญ่
แม่น ครั้งแรกที่มาที่นี่
ครั้งแรกที่มานะครับผมอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับหน้างานวันนี้ครับ
บ่มีผู้ เฮ้ย
เพิ่นคือบ่เก็บขยะให้แน่
จั่งว่ามันย้านมันเราบ่รู้เดะว่าตั้งงานไส เพิ่นก็เลยทิ้งร่องรอยไว้ให้
อ่ะขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาห่มสู่
อ๋อ แน่แน่แน่
ขอบคุณที่อยู่พาหมดขี้ตมมานะที่นี้
<laughs>
คอยว่าว่าขันครับสามท่านก็กินแล้วคอยว่าเหยียบอย่างเดียว
อีหลี
อืม
ฟ้าวมาว่าซั้นย้านย้านนอนหลับก่อน เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับคุณผู้ชม
เออ ไปหานอน นอนเลยจอดนอนเลยเลย
นี่
อืม บ๊ายบายยังตื่น เขาก็จะเขาไปแท่นั้นแล้วจังหน่อย ซื้อน้ำทั้งมาล้างรถแต่ว่าข่อยนอนหลายแล้วตั้งแต่เมื่อคืน เขามาอยากได้อำเภอนี่แต่ว่าห่างจากอุดรยี่สิบเก้าโลนึงเลย
แม่น บ่ไกลเนาะ
เออ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มาถามแน่มาถามแน่ เดี๋ยวมาชวนมาแล้ว
เออนั่น มาตามเพิ่น ลงคลิปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
งาน คืนสุดท้ายบอกครับมื่อนี้
ครับ
งานวันนี้เก็บบัตรหรือว่า
ฟรีครับ
ฟรีเนาะ
จอดรถก็ฟรีครับ จอดได้หมดเลยครับ
เวทีหันไปทางไหนครับไปทางนี้บอก
เวทีหันมาทางนี้ครับ
อ๋องานฟรีก็เลยโซกันอยู่งานฟรีไงพอดีเห็นรถสังกะสีอ่ะนะ
บ่สังกะสีเพื่อกันวัยรุ่นซื่อๆดอกครับคือเข้าฟรี
อ๋อ อ๋ออ่ะเป็นงานฟรีนะครับมื้อแรง
ครับเป็นงานฟรีจอดรถฟรีทั้งหมดเลยครับ
มาหมวนกันหลายๆครับผม
จากสี่แยกโรงพักไปถึงโรงพยาบาลไม่มีเก็บตังค์
โอ้ โอ้สุดยอด งานงานกลุ่มเขาใหญ่บ่ครับ
ครับผม
โอ้เอาโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
สุดยอดครับผมพี่น้องครับ
กำลังให้เพิ่นเช็คขยะอยู่
ครับขอบคุณครับผม เป็นงานฟรีนะพี่น้องเด้อนี่ครับ
อ่าสุดยอดแต่ว่า
ย้ำว่างานฟรีนะครับคืนนี้ จอดรถฟรีหมดเลยครับ
คนละงานเลยมื้อแลง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ <laughs>